ทาโลชั่น โอ้ยเหนื่อย ปืนเนี่ยยิงใครปืนอ่ะเพราะอันใหญ่อันใหญ่เลยเอาที่เนี่ยชี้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  เอาไม่เหนียวเหรอโอ้ยตาย ชี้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 
ไหนทาโลชั่นสักทีสิลูก
แอบแอบ
ใช่
แอบแอบแอบ พอทานจริงๆนะ
คุณชายเลิกจ้องแก้วสัก
ไหนทาโลชั่นสิพ่อ
พอทานละ พอทานจริงแล้วนะ ไหนคนไหนคนไหนเหมียว คนไหน
แต่ว่า
เดี๋ยวค่อยกินนมอ่ะแต่งตัวก่อน
ดาวหาง
ดาวหางยาว